สวัสดีครับ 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 สวัสดีท่าน สมาชิกชมรมคนชอบนอริทคองโกวันนี้อยู่กับรายการใหม่ ชื่อว่ารีวิวของที่ไม่ได้สั่งเอง แต่สั่งเอง เอาละครับวันนี้ผมก็จะมารีวิว อัญมณีที่ล้ำค่าที่สุดของนักกีฬาถุงเท้าไง ฮ่าฮ่าฮ่าได้สั่งมาจาก Lazada นะครับ แบรนด์ก็คือ Super Elite นะครับ ก็ถ้าอ่านผิดก็ไม่เป็นไรนะ อ่ะเอาเราก็จะมาดูข้างในเลยนะครับ โอ้ผมแกะแล้วคุณ ว้าถ้าคุณแกะแล้วคุณต้องดมก่อนนะ เปิดมาแล้ว โอเค มันก็เป็นนี้ก็จะมีประมาณนี้ไซส์มัน โอเค ทิ้งไป อ่า มันก็จะเป็นแบบนี้ สั่งมา สองคู่นะทุกคน ซึ่งอีกคู่หนึ่งผม ใส่ไปแล้วลองไปแล้วเฮ้ยทำไมกล้องมันใกล้จังวะ ที่ประมาณนี้ โอเค เอ้ยเห็นหน้าผมชัดๆอ่า อ่านี้ มันก็จะมีความนุ่ม ผมชอบตรงที่ มันเข้ารองเท้าแล้วก็มันแน่นมาก ดู ดูดิ เสียง ว้าว สุดยอด เดี๋ยวผมจะลองใส่ให้ดูนะ ว่ามันเป็นมีลักษณะยังไง ผมจะลองใส่ให้ดู โอเค ของใกล้เสร็จแล้ว โอ้ ผมใกล้เสร็จแล้ว เป็นนี้นะ โอ้ ดีนะ ดูรูปโอ้ มันก็จะเป็นงี้ มันมีความแน่นมากทุกคน ผมอยากให้ทุกคนดูเท้าของผมนะ ดู ดูครับ โอ้ ดูเอ้ย กล้องทำไมมันซูมอย่างนี้วะ เฮ้ย เป็นไรค่อยไปแก้ไขนะ มันจะเป็นแบบนี้ ดู แน่นมาก ส่วนข้อมันก็ มันจะมีส่วนที่นุ่มนะทุกคนดู นี่จะเป็นร่อง อันนี้คือโคตรจะนุ่ม เออ แล้วก็ร่องอันนี้เอาไว้แบบปั๊บประมาณประมาณนี้ แบบงอตีน งอตีนแบบนี้ปั๊บ งั้นรายการรีวิวของ ที่ไม่ได้สั่งแต่ก็สั่ง ใช่ไหม ก็ขอจบไว้เพียงเท่านี้ ก็สำหรับใครที่ต้องการอัญมณีแห่งนักกีฬา ก็สามารถสั่งได้ที่ Lazada นะ หรือว่า Shopee ก็ได้ เอ้ยจำผิดว่ะ กูสั่งใน Shopee